สวัสดีค่ะ พี่น้องขานะคะมื้อนี้พาพี่พาน้องมาค่ะ มากินเอ่อแกงเห็ดละโงกพี่น้อง อืมขออนุญาตเท เจ้าสิเป็นแนวไหนเด้อเทคนเดียว ตักใส่เนาะ อืม คนห่วยๆพี่น้อง แต่แซ่บแต่นัว มีแต่ดอกงามๆมีแต่ไข่งามๆน้ำอุลัวอยู่พี่น้อง มาเลยค่ะมาเด้อ ทุนไก่ยังขันอยู่เช้าหลายอาหารเช้าเด้นี่ อืม อืม ป๊าดที่โทษพี่น้องอืม ตักน้ำออกจากบาตรก่อน <laughs> แซ่บๆนัวๆนำกันนะจ้า มาเด้อพี่น้องบัดที่นี่ป๊าดควันห่วยๆอยู่เห็นบ่ แกงเห็ดละโงกพี่น้อง แซ่บ ซิมมาแล้ว อือหือแซ่บแฮง อือแซ่บค่ะ อืม ฮ้อนๆ แซ่บหลาย จ้ำแจ่ว อืม ขาใหญ่ๆหวานๆ ยอดผักใส่ แซ่บ อืม แซ่บมาก ไข่ ไข่เป็นไง อืม มาพี่น้อง ทางทางใดเห็ดบ่ทันวาย พอได้กินอยู่ค่ะ เห็ดละโงก อืม อืมแหม ดอกพอดี ตุมุติมิ แซ่บ อืม ดอกนี้ อืม ร้อน เก็บความร้อนดีคัก มา อืม อืม นี่ อืม แซ่บ หอม เอกลักษณ์ของเห็ดละโงกหอมแรง หวาน ดอกกำลังจุ่มๆกำลังดี อืม แจ่วปลาแดก อืม แกงเครื่อง <coughs> เครื่องหม้อขออภัยพี่น้อง ลงคอก่อนข้าจะบอกหลาย <laughs> อืม ฉีกตอนปลาแดกมันจักบาทปลาขี้เดือด ปลาแดกปลาขี้เดือดพี่น้อง อืม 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 หลายแรง อืม อืม โอ้ย แซ่บ <laughs> มืดบ่พี่น้อง อืม เอาแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ กินง่ายคนเดียวเลยมื้อนี้ค่ะ อันแกงเห็ดละโงกพี่น้องจ๋า ร้อนร้อน นี่ แกงใหม่ใหม่สดสดหอมคักพี่น้องค่ะ แกงเห็ดละโงกใกล้เบิดยามใกล้เบิดฤดูมันแล้วล่ะพี่น้องใกล้วายแล้วแอ๋วว่านะ แต่ว่าเพิ่นเก็บมาได้แม่ก็เลยขอซื้อมา ก็เลยมาแกงเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะจ๊ะ พี่น้องท่านใดที่กำลังกินข้าวเช้าก็หา หาข้าวหาอัน หาข้าวมากินนำกันพี่น้องคะ เอาสำหรับมื้อนี้นะคะก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ ไปแล้วสวัสดีค่ะ